สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอเมนูอ่อมหมู ไปเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ อันนี้ก็มีตะไคร้พริก เราก็จะปั่นเอานะครับ เราไม่มีการโขลกนะครับ เราขี้เกียจ ปั่นเสร็จแล้ว แล้วก็ ผักที่เราเตรียมไว้ก็มีใบแมงลัก ต้นหอม ผักชีลาว กะหล่ำปลี แล้วก็มะเขือ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมู ตั้งกระทะใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็ใส่เครื่องลงไป เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่หมู แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่อง เมื่อหมูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่กะหล่ำปลีกับมะเขือลงไป แล้วก็คนคนคน แล้วก็ทำการปิดฝา เมื่อสุกแล้ว เราก็มาปรุงกันเลย ปรุงด้วยน้ำปลาร้า 1 ทัพพี ตามด้วยผงปรุงรส ผงชูรส น้ำปลา ใส่ผักต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลัก คนคลุกเคล้าให้ผักสลด แล้วชิมรสชาติดู เมื่อได้รสชาติตามที่เราต้องการ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แกงอ่อมหมู อาหารอีสาน หอมผักชีลาวและใบแมงลัก หรือภาษาอีสานเรียกใบผักอีตู่